สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สรุปแล้วข่อยไข้เด้อพี่น้องข่อยเป็นโควิดเสยเลยหิมะก็ตกตกหนาวก็หนาวเบิ่งแหน่ ข่อยไข้ข่อยเจ็บเจ็บคอสรุปแล้วก็เป็นโควิดติดมาแต่นำลูกล่ะ จะเบิ่งพี่น้องเอ้ยลมก็ลมเบิ่งแหน่ล่ะ หิมะก็ตกบ่หยุดบ่หย่อน ข่อยขับรถเข้า ที่จอดรถข่อยบ่ได้จนข่อยได้ จนข่อยได้จอดไว้ข้างนอกพี่น้องก็เลยจ้างเด็กน้อยมา ขับอันกวาดสโนว์ออกให้ไปเบิ่งเนาะว่าเขาเฮ็ดจั่งใด ไปเฟรมมาได้เล็ดได้ <laughs> ขนาดรถเนี่ยยังสิเอาบ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋าสโนว์หลายหลายข่อยขับรถบ่ได้ข่อยต้องจ้างเด็กน้อย เอารถมาไถออกให้ นี่มันไถออกฮัลโหลลูคัส ยา ข่อยบ่ไหวแนวนี่เขาเอารถข่อยจอดไว้ข้างนอกคุณพี่น้อง หลายก็หลายอุบาทสโนว์รถขนาดโลดตะปูข่อยขึ้นบ่ได้เลย จ้าง จ้างเด็กน้อยมันเอาออกให้ คอน เบิ่งวิธีไถเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นข่อยจอดรถข่อยอยู่ข้างนอกพุ่นเข้าบ่ได้ รถไถน้อย สโนว์คักแน่สโนว์มันหลายหลายข่อยตักบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ยทั้งข่อยก็ไข้ทั้งปวดหลังคือหยังมันหนักสโนว์ มื้อนี้แฮ่งหนักแฮ่งคักเพราะว่ามันเป็นสโนว์ผสมกับน้ำหนักเป็นตาหน่ายยังว่าก็ได้บักหลานี่ล่ะข่อยเลี้ยงมันมาแต่น้อยๆแต่อยู่โรงเรียนอนุบาลตอนนี้มันใหญ่แล้วอายุสิบหก สิบเจ็ดล่ะ หมอก็ซื้อรถ Atv มาไว้ถ้าเฮ็ดงานพิเศษหารายได้หมอเอาเท่าใดก็บ่ว่าเทื่อละสามร้อยสี่ร้อยเด็กน้อยวัยรุ่นมันหาเงินใช้เนาะสร้างมันว่าแต่มันมาซอยว่าแต่เราสะดวกสบายก็จ่ายมันไปบัดรุ่นมันก็อยากมาซอย ถ้าเราจ่ายดีดียังว่า Ha det, Lukas? Ja, min, min har, har Kan du säga, ja det. นั่นล่ะพี่น้องเขาสิไถออกแบบนั่นล่ะ สโนว์นี่ก็จ้างเขามาแล้วจ้างเขา จ้างเขาไถแล้วก็ตกลงมาอีกล่ะข้อยก็สิได้หมดเงินอยู่เพราะปานนั้นเบิ่งแหน่ก้อนทอยหยังนี่ติดหัวข้อยนี่ <laughs> มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้าสโนว์มันเป็นคือบักนุ่น เหมือนนุ่นลอยไปตามอากาศเป็นอย่างนั้นแหละล่ะพี่น้องเห็นแล้วบ่ค่ะนั่นล่ะวิธีเขาไถออกเขาสิเฮ็ดจั่งซั้นล่ะพี่น้องคือรถเกรดเกรดทรายเกรดหยังซั้นล่ะไว้พ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อข่อยเสียงข่อยบ่มีล่ะเท่านี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ